สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับวันนี้มาคุยกันเรื่องจุลินทรีย์เบญจคุณปรับปรุงบำรุงดินนะครับดีอย่างไร พี่น้องเกษตรกรหลายท่านสายเกษตรอินทรีย์เคยทำนะครับเรื่องจุลินทรีย์เบญจคุณเนี่ย แล้วก็วันนี้เนี่ยจะนำข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังทั้งวิธีการผลิต และวิธีการใช้เพื่อพี่น้องเกษตรกรอยากใช้ในการปรับปรุงบำรุงดินนะครับก่อนอื่นนะครับขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรท่านไหนพอมีกำลังทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือพระภิกษุอาพาธบริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไป เช่นมูลที่โรงพยาบาลเด็กมูลที่โรงพยาบาลรามาธิบดีช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้นะครับท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีใต้คลิปที่ผมได้ไว้โดยตรงของโรงพยาบาลได้เลยนะครับท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดจัน984ดอกจัน10สี่เหลี่ยมกดโทรออกบริจาคครั้งละ100 บาทด้วยกระไก่มือถือ เพื่อสมทบทุนสร้างตึกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลศิริราชนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลที่จะเล่าทั้งหมดต่อไปนี้นะครับเป็นของสำนักงานพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นองค์การมหาชนนะครับ พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับส่วนผสมของจุลินทรีย์เบญจคุณนะครับมันมีส่วนผสมอะไรบ้างที่เราจะต้องรู้ก่อนที่เราจะลงมือทำแล้วก็เราจะไปหาวัตถุดิบพวกนี้ได้หรือไม่นะครับ จุลินทรีย์เบญจคุณเนี่ย ถ้าเราดูส่วนผสมตรงนี้ตามที่ผมกล่าวมาเนี่ยนะครับ เป็นของมูลที่เฉลิมพระเกียรติของในหลวงเราเนี่ยนะครับ ก็จะมีส่วนผสมประมาณ 7.8 อย่างนะครับอย่างแรกที่สำคัญก็คือ 1 ดิน ดินเนี่ยเขาจะเลือกดินอยู่ 3 ประเภท ก็คือ 1 ดินจอมปลวก 2 ดินรากข้าว 3 ดินกอไผ่ นะครับ บางคนก็บอกว่าเอาอย่างเดียวได้ไหมนะครับก็ต้องตอบว่าอย่างเดียวมันก็อาจจะไม่ครบเบญจคุณหรือบางท่านก็ทำอย่างเดียวก็ได้นะครับแต่สูตรนี้เนี่ยดินเนี่ยก็จะมีดินจอมปลวกดินรากข้าวดินกอไผ่เข้าใจผสมกัน เลือกมานะครับให้ได้ทั้ง3อย่าง ให้ได้ประมาณ1กิโลกรัม นะครับ 2. น้ำตาลทรายแดงจำนวน2ขีดนะครับน้ำตาลทรายแดงก็หาไม่ยากตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ 3. ยาคูหรือนมเปรี้ยวจำนวน1ขวด 4. หัวอาหารไก่เล็กจำนวน1กิโลกรัม 5. รำอ่อนจำนวน5กิโลกรัม 6. แป้งข้าวหมาก 1-2 ก้อน 7. มูลสัตว์แห้ง1กิโลกรัม 8. น้ำสะอาด250มิลลิลิตรนะครับ อันนี้เป็นส่วนผสมของจุลินทรีย์เบญจคุณซึ่ง ที่มันจะหายากหน่อย ผมก็ว่ามันน่าจะเป็นดินจอมปลวกดินรากข้าวกับดินกอไผ่นี่แหละนะครับ ดินรากข้าวเนี่ยคงหาไม่ยากดินกอไผ่ก็มันมีกอไผ่อยู่แล้วเนาะ แต่ว่าดินจอมปลวกบางทีก็หายากๆนะทุกวันนี้เนาะนะครับ แต่ถ้าหาได้ครบทั้ง3อย่างเนี่ยก็เอามาประมาณ1 กิโลกรัมรวมๆกันแล้วนะครับ น้ำตาลทรายแดงก็ซื้อได้ยาคูหัวอาหารไก่เล็กลำอ่อนแป้งข้าวหมากมูลสัตว์แห้งน้ำอันนี้หาได้หมดเลย แต่ยากแต่อย่างแรกนะครับบางท่านมีแล้วก็คงไม่ยากอันนี้เป็นส่วนผสมทั้งหมด ของจุลินทรีย์เบญจคุณปรับปรุงบำรุงดินนะครับหลังจากที่เรารู้ส่วนผสมไปแล้วนะครับเรามาดูขั้นตอนการทำบ้าง จากส่วนผสมทั้ง8อย่างที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้ขั้นตอนการทำเขาทำยังไงกันบ้าง ขั้นตอนการทำจะมีดังนี้นะครับ ขั้นที่1บี้แป้งข้าวหมากผสมกับหัวอาหารไก่เล็กมูลสัตว์รำอ่อนดิน น้ำตาลทรายแดงจากนั้นก็เติมนมเปรี้ยวน้ำสะอาดคลุกเคล้าให้เข้ากัน นะครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ยเราก็จะนำบางท่านก็จะเอาแบบกะละมังคุถังที่มันเป็นภาชนะใหญ่ๆหน่อย มามีแป้งข้าวหมากลงผสมกับอาหารไก่มูลสัตว์รำอ่อนดินน้ำตาลทรายแดงจากนั้นก็เติมนมเปรี้ยวน้ำสะอาดแล้วก็คลุกในกะละมังหรือใน สิ่งที่ท่านได้เตรียมไว้นะครับ จากนั้นเราคลุกกันแล้วเนี่ย2นะครับเป็นการทดสอบ อะไรบ้างทดสอบว่าส่วนผสมที่ เราคลุกเคล้าไปแล้วเนี่ย ความชื้นมันเหมาะสมหรือเปล่า นะครับถามว่าเราทดสอบตัวไหน ทำง่ายๆโดยการกำ ถ้าพี่น้องเกษตรกรกำแล้วเนี่ยมันไม่มีน้ำไหลออกมาจากมือจากง่ามมือพวกนี้นะครับ กำแล้วคลายออก นะครับกำแล้วคลายออกพอกำแล้วคลายออกปุ๊บเนี่ยมันจับตัวเป็นก้อนมันไม่แตกก็ถือว่ามันใช้ได้ข้อ2นี้นะครับเป็นการทดสอบนั่นเองว่าความชื้นเหมาะสมไหมกำ ถ้าไม่มีน้ำไหลออกจากง่ามมือแสดงว่าใช้ได้พอปล่อยปุ๊บ มันยังจับตัวเป็นก้อนแสดงว่าโอเคนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนที่2ส่วนขั้นตอนที่3นะครับ เป็นสู่กระบวนการปั้นนั่นเอง การปั้นให้เป็นก้อนเนี่ย เขาเรียกว่าลูกขนาดประมาณลูกเทนนิส จากนั้นก็ใส่ตะกร้าเรียงกัน ที่สำคัญ พี่น้องเกษตรกรอย่าซ้อนกันนะครับ พอเรียงกันให้เรียบร้อยแล้วก็คลุมด้วยกระสอบป่านชุบน้ำให้มันหมาด คือเอากระสอบป่านเนี่ยชุบน้ำให้มันหมาดแล้วไปคลุมนะครับ ก็ประมาณ 6-7 วัน เริ่มแข็งและเปลี่ยนสีนะครับประมาณ 10 วันเนี่ย ก็สามารถนำไปใช้ได้ปรับปรุงบำรุงดินบำรุงพืชได้นะครับอันนี้เป็น 3 ขั้นตอนในการผลิตจุลินทรีย์เบญจคุณในการปรับปรุงบำรุงดินนะครับ หลังจากทราบเรื่องวัตถุดิบขั้นตอนการผลิตไปแล้วมาสู่วิธีการนำไปใช้เราจะใช้ยังไงบ้างนะครับ การใช้เนี่ย ซึ่งมันมีหลากหลายรูปแบบเนาะ แต่ที่ผมนำมา2ข้อเนี่ยก็จะเป็นแบบพื้นๆที่เรารู้จักกัน ข้อที่1เลยถ้าเป็นพื้นที่แปลงปลูกเล็กนะครับ การฝังก้อนเบญจคุณเนี่ย1ก้อนต่อ1ตารางเมตร แล้วจึงโรยมูลสัตว์2กำมือรดน้ำทิ้งไว้ก่อนประมาณปลูกก่อนที่จะปลูกเนี่ย 10-15 วัน นะครับ แต่ว่ามูลสัตว์เอาไปทำไมมันเป็นอาหารของพวกนี้พวกจุลินทรีย์พวกนี้ รดน้ำเพื่อให้มันได้ความชื้นเพราะจุลินทรีย์จะทำงานได้มันก็ต้องมีความชื้นใช่ไหมครับ พวกนี้ เรา เขาเรียกอะไร บำรุงดินก่อนที่เราจะปลูกพืชนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ สายเกษตรอินทรีย์เนี่ยเขาทำกันอยู่แล้วนะครับ ข้อที่2ถ้ามันเป็นไม้กระถาง ก็ให้แหวกดินเป็นรูและทุบจุลินทรีย์เบญจคุณพวกนี้นะครับ ให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ใส่ลงไปในรู นะครับแล้วก็แหวกดินเป็นรูก่อน แล้วก็ทุบจุลินทรีย์ใส่ในรูลงไปแล้วก็ใส่มูลสัตว์ตามลงไป เพื่อให้เป็นอาหารจากนั้นก็รดน้ำให้มันชุ่มชื้นนะครับ เป็นกระถางก็คือเจาะรูลงไปปุ๊บทุบจุลินทรีย์เบญจคุณแล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วยมูลสัตว์แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ครั้งต่อไปก็จะใส่ประมาณ 1-2 เดือนจากนั้นก็ไม่ต้องใส่อีก นะครับ ไม่ต้องใส่อีกหมายว่าไม่ต้องใส่พวกจุลินทรีย์เบญจคุณอีกแล้วก็จะใส่เฉพาะมูลสัตว์เพียงเล็กน้อยเท่านั้น นะครับ แล้วถ้าต้องการให้มีชีวิตอยู่ได้นานๆจุลินทรีย์เบญจคุณที่เราใส่ลงไป ก็ให้นำเศษถ่าน มาตำแล้วก็ยัดลงไปในรูด้วย เมื่ออาหารหมดจุลินทรีย์พวกนี้จะมาอยู่อาศัยอยู่ใน รูพุนของพวกถ่าน จริงๆแล้วกระบวนการพวกนี้นะครับ การตำเขาเรียกว่าอะไรตำถ่านเนี่ยไปใส่ปรับปรุงบำรุงดินเนี่ยเป้าหมายคือถ่านมันมีช่องอากาศอยู่ในนั้นเยอะ คือมันโปร่ง จุลินทรีย์ต่างๆมันจะไปอยู่ในนั้น บางทีเนี่ย บางท่านก็จะใช้ถ่านพวกนี้ ตำผสมกับพวกปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยอะไรแล้วก็ไปแช่ ให้มันซึมเข้าไปในถ่านแล้วก็ค่อยปลดปล่อยออกมาเขาก็ทำกันอย่างนี้ก็มีแต่ในกรณีที่จุลินทรีย์พวกนี้เขาก็ เพื่อว่าให้เป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์ในกรณีที่เราอาจจะ ลืมเติมพวก ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกให้จุลินทรีย์เบญจคุณที่เราทำไว้นะครับเขาสรุปนิดนึงนะครับจุลินทรีย์เบญจคุณที่พี่น้องเกษตรกรจะต้องควรรู้จะทำไงบ้างนะครับ ส่วนผมก็มีดินเนี่ย1กิโลกรัมภายใน1กิโลกรัมนี้ประกอบด้วยดินจอมปลวกดินรากข้าวดินกอไผ่2น้ำตาลทรายแดง2ขีดยาคูหรือนมเปรี้ยว1ขวดหัวอาหารไก่เล็ก1กิโลกรัมรำอ่อน500กรัม แป้งข้าวหมาก1 2 2ก้อนมูลสัตว์แห้ง1กิโลกรัม น้ำสะอาด250มิลลิลิตร หลังจากได้วัตถุดิบมาแล้วนะครับมาสู่ขั้นตอนการทำขั้นตอนการทำก็จะเป็นการบี้แป้งข้าวหมากคือหากระมังมาก่อน บี้แป้งข้าวหมากผสมกับอาหารไก่เล็กมูลสัตว์รำอ่อนดินน้ำตาลทรายแดง จากนั้นก็เติมนมเปรี้ยวน้ำสะอาดคลุกเคล้าให้เข้ากัน พอคลุกเคล้าเสร็จ เป็นถึงขั้นตอนที่วิธีทดสอบก็คือ เรากำขึ้นมา ถ้าไม่มีน้ำออกตามง่ามมือแสดงว่าเริ่มใช้ได้ในขั้นที่1 2พอกำปุ๊บเราปล่อย ถ้ามันไม่แตกตัวถ้ามันอยู่เป็นก้อนเนี่ยแสดงว่าใช้ได้โอเคแล้วนะครับ จากนั้นก็มาสู่ขั้นที่3ก็คือการปั้นให้เป็นก้อนก็ประมาณเท่าลูกเทนนิสบางทีก็แล้วแต่คนเนาะบางคนบางท่านอาจจะ น้อยกว่าลูกเทนนิสก็ได้ ไม่เป็นไรนะครับส่วนใหญ่มาตรฐานคือลูกเทนนิส แล้วก็นำมาเรียงในตะกร้าย้ำสำคัญห้ามวางซ้อนกัน นะครับห้ามวางซ้อนกันมาเรียงในตะกร้า แล้วเอากระสอบป่านหรือผ้าก็ได้ชุบน้ำหมาดๆวางทับไว้ 6-7 วันเนี่ยมันจะเริ่มแข็งและก็เปลี่ยนสี ประมาณ10วันเนี่ยก็สามารถนำไปบำรุงดินต้นพืชได้ วิธีบำรุงก็คือโดยส่วนใหญ่ถ้าใครจะบำรุงเป็นพืชที่ปลูกแล้วเนี่ยพวกนี้นะครับหรือพืชกระถางที่เจาะรูแล้วก็ บางท่านก็ บดให้ละเอียดแล้วก็ใส่มูลสัตว์ไปบางท่านก็เอาเป็นก้อนลงไปเลยก็มี นะครับแล้วแต่ท่านจะสะดวกนะครับวิธี ตามที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้นี้เองนะครับ อันนี้ก็เป็นการบำรุงดินของจุลินทรีย์เบญจคุณซึ่ง ผมว่าไม่ว่าอินทรีย์เกษตรอินทรีย์หรือเกษตรเคมีก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับจุลินทรีย์เบญจคุณที่ใช้ในการปรับปรุงบำรุงดินดีอย่างไร ต้องเรียนพี่น้องเสียก่อนอย่างนี้นะครับว่า ถามว่าจุลินทรีย์เหล่านี้ทำยากไหม ไม่ยากไม่ง่ายเกินไปที่เราจะทำได้แต่ถ้าทำได้ มันเป็นคุณูปการของผืนดินเลยก็ว่าได้นะครับเพราะอะไรครับ มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่จะเรียกว่ามหัศจรรย์ก็ได้ มันช่วยในการปรับปรุงดินให้ดีขึ้น นะครับใช้ได้ทั้งเกษตรอินทรีย์ทั้งเคมีใช้ได้หมดแต่อินทรีย์เนี่ยเขาจะนิยมใช้มาก ส่วนเคมีเนี่ยถ้าใช้กับปุ๋ยเนี่ยประสิทธิภาพก็เรียกว่าอะไร มันมีผลต่อจุลินทรีย์เหมือนกันนะครับแต่ถ้าใช้นานๆเนี่ยปุ๋ยเราอาจจะได้ใช้ลดลงก็ได้เพราะดินมันดีนั่นเองนะครับผมก็อยากให้พี่น้องเกษตรกร เริ่มใช้กันบ้างนะครับหลายท่านก็อาจใช้อยู่แล้วล่ะถ้าใครยังไม่เคยใช้เนี่ยลองใช้ดูนะครับอาจจะเป็นการ คือที่แน่ๆล่ะถ้าดินมันดีเนี่ยต้นทุนการผลิตยังไงมันก็ลด ดีไหมครับยังไงมันก็ลด แต่หลายท่านว่าโอ้ยังไงก็ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวแหละ นะครับลองเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนมุมคิดดูเพราะว่าปีนี้ก็เป็น ปี 2567 นะครับสิ่งที่เราทำมาเก่าๆเนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะดีเหมือนกันลองเปลี่ยนมุมคิดเปลี่ยนทัศนคตินิดหนึ่งก็ยังดีนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์พี่น้องเสียก่อนไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดกันไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หลักการที่สำคัญมากในการอยู่จิตที่ขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆอย่าไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาด จะเดินทางผิดทันทีเพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นอยากมีตัณหาที่จะไปละมันเข้าหลวงปู่ดูลย์ตุโลวัดพารามจังหวัดสุรินทร์ ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ไม่หนีนั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆท่านเขมานันทะเมื่อจำสภาพความรู้ตัวได้แล้วเมื่อเจออารมณ์มันจะไม่เอาอารมณ์ ไม่ใช่ว่าเรามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในการละกิเลสที่จริงมันไม่เอามันเลือกตัวมันมันเลือกถนอมตัวมันไว้ท่านเขมานันทะสุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องศิษย์ก่อนทุกท่านอยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ